ใช่ใช่
เอาโซเฟียไปใส่
ฮะ
พี่ปอมแปมแล้วเหรอบอกค่ะ โอ้มื้อนี้พ่อใส่เสื้อไหม
มีหยังก่อน มีหยังก่อน
มื้อนี้พ่อใส่เสื้อไหม
เออ
ลายผัด
เสื้อหล่อเสื้อหล่อ
ซื้อมากี่บาท ยังมาสายอยู่มาถึง มาคุยกับแม่ติ๋มนะครับเมื่อวานนี้เราลงคลิปไปแล้ว ขออนุญาตนะครับ เป็นอย่างไรบ้างที่คุณครูเอได้ให้โอกาสน้อง หลังจากอ่านคอมเมนต์หลายๆอย่างแล้ว
แบบ
ครูเอเด้อค่ะ
ไอ้ยครูปอ
ภูมิใจ แม่ติ๋มภูมิใจเนาะที่น้องเฮ็ด มาได้จุดนี้เนาะ จากที่แบบ เสียงที่แบบออกดังแม่ติ๋มกับพ่ออาทิตย์ อาจารย์อาทิตย์หรือพ่ออาทิตย์พ่อครูอาทิตย์ กับแม่ติ๋มนี่ซอยกันแก้เนาะพ่อเราก็อาจจะมีประสบการณ์ก็แม่แต่ว่าก็พยายาม เฮ็ดให้ลูกเสียงบ่ออกดังให้น้อยลงที่สุด ส่วนที่ออกหรือว่า ยังเฮ็ดบ่ได้นั่นก็สิพัฒนาไปเรื่อยๆจ้าก็ใช้พ่อๆแม่ๆ FC นี่เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องก็เป็นที่พอใจอยู่ระดับหนึ่งอยู่จ้า
พอใจ
จากที่ก้าวแรกที่ก้าวเข้ามา
เมื่อวานนี้ได้อ่านคอมเมนต์ยังคอมเมนต์ที่ตอนที่ครูปอเขาบอกว่า
โอ้
เป็นไงอ่านคอมเมนต์รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีแฮง ครูปอแบบ เบิ่งแบบเนียนตาเวลาน้องฟ้อนน้อง แม้กระทั่งตัวเฮาเนาะเฮารู้สึก
อืม ครับ
แม้กระทั่งตัวแม่เองแม่ไปนั่งเบิ่ง มันเบิ่งแล้วมันเพลินตาดีไหมมันเบิ่งดีอ่ะ
คอมเมนต์กระจายเลยเมื่อวาน
คอมเมนต์แบบสุดยอดเลย
อ่า
ครูปอแบบสายตาแล้วเอ็นดูน้องมากแบบว่ามันเพลินตาดีอ่ะ
อ่า
คือสิบ่แตกต่าง กับแม่จั่งซี้คือสิบ่แตกต่างกับหลายๆคน
และที่สำคัญก็คือว่า ช่อง TikTok ของฮักแพง
ตอนนี้คนติดตามเท่าไหร่แล้ว
คนติดตามยังหลักพันอยู่แต่คลิปนั้นน่ะ แสนแตกแล้วเป็นคลิปแรก คลิปที่ครูเอบอกว่าให้โอกาสฮักแพง
ครูปอ
ไอ้ครูปอเราก็ต้องพูดผิดบ้าง <laughs> ครูปอที่ครูปอประกาศให้โอกาสน้องฮักแพงได้ขึ้นลำเพลินเจริญใจ
แม่น
แสนแตกใน TikTok แล้ว
ถ้าเกิดว่า มื้อนั้นเวลาฉากมันกระชั้นชิด แม่ก็สิให้น้องขึ้นแทน หรือไม่ก็สิซ้อมให้น้องแข็งซะก่อนแล้วสิให้น้องขึ้นแทน
อืม
แต่ว่าถ้าจำปาสีต้นมันฉากกระชั้นชิดเนาะ
อืม
แต่ว่าถ้าเรื่องสังทองงอปลา
อืม
สามฉากเราก็อาจจะได้ขึ้นพร้อมกันก็ได้
นี่แล้วมีประเด็นแชทหลุดด้วย แชทหลุด อันนี้เห็นใน TikTok นะ
เอาเหรอ
เขาเห็นกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วแหละ
เอาแบบไหนอ่ะ
แชทที่ว่า ตัดชุดใหม่แชทหลุดไหมถือว่าหลุดไหม
ไม่หลุดไม่หลุด
ถือว่าพี่ไอซ์เป็นคนโพสต์ลงค่ะ
อ๋อ
พี่ไอซ์
คือตัดแม่ติ๋มรู้แล้วใช่ไหม
ไม่รู้
เอาเล่าให้ฟังหน่อยสิ ครูปอสั่งมันหลุดไป
อ๋อ
TikTok หมดแล้วจ้ะตอนเนี้ย
ค่ะ
เอาเหรอ
เออเต็ม TikTok เลย
หนูเห็น พี่ไอซ์แล้วโพสต์ลงเฟซว่าครูปอให้สั่งพี่ไอซ์ตัดชุดลำเพลิน เป็นแทนตุ๊กตาสุเพชรเป็นบ่ค่ะ ให้ใส่ขึ้นกับแม่แม่
ตอนนี้ในเต็ม TikTok เลยคอมเมนต์กระจายเลยว่าน้องลำเพลินเนี่ยได้ไอ้น้องฮักแพงได้ขึ้นลำเพลิน
แต่ว่า
เจริญใจ
ถ้าถามว่าลำเพลินนี่ ว่ายากบ่ สำหรับที่แม่
อืม
ย่างก้าวเข้ามา ของสาวน้อยปีแรกเนาะ แม่ถามพ่ออาทิตย์ว่าแม่จนสิเศร้าแล้วสาวติ๋มสิมาว่าแม่ว่ายากแฮง
อืม
แล้วก่อนนี้มันเป็นก่อนหินมากแล้วก็เหล็กแล้วก็หินมาก แข็งมาก
อืม
ถ้าให้แม่ร้องคนเดียวแม่ก็ร้องบ่ได้แม่บอกเลยว่าแม่บอกแม่ปีว่า ร้องบ่ได้เด้อผู้เดียว เพราะว่ามันแค้นน้ำลายมันต้องแบบ มันไปแบบ ถ้าผู้ใดร้องคนเดียวได้นี่จังซี่เลย
ต้นฉบับคือ ต้นฉบับคือ
แม่พรค่ะ
พี่พรและพี่ฤดีจ้ะ
นะครับ ก็ทั้งข่าวดีทั้งแชทหลุด นะแชทหลุดก็คือว่าแชทตัดชุดลำเพลินให้น้องฮักแพง
บ่แม่นรู้แนวอื่น
ก็เขาที่เขาบอกว่าอะไรนะสอดรู้สอดอะไรนะ
สอดรู้สอดเรียน
รู้สอนเรียน
อ๋อเกือบไปแล้วเมื่อกี้เกือบหลุดไปแล้ว <laughs> สอดรู้สอดเรียนนะครับ
ค่ะ หนูก็ขอบคุณ อันดับแรกค่ะ ขอบคุณพ่ออาทิตย์และก็แม่ติ๋มค่ะ ที่เป็นคนบอกสอนหนูเรื่องก่อนร้องก่อนรำหรือว่าการออกเสียงอหย่างต่างๆทุกอย่าง
อืม
หนูมีแค่พ่อกับแม่ค่ะ ที่แบบว่า มันแบบ มีความสุขแหมค่ะ
อ่า
เพิ่นเป็นผู้ให้ทุกอย่างให้ความรู้
อืม
สอนหนูส่วนลำเพลินนี่หนูบ่เคยว่าหนูก็ได้ว่า ว่าจนว่าว่าได้
มากบ่
ถนัดแฮงเลยค่ะ <laughs> คิดว่าเจ้าของเข้ากับทางหมอลำมากที่สุด
นี่แหละครับ อนาคตของนางเอกน้อย สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับโอ้โห
แล้วก็ขอขอบคุณคุณแม่ปอค่ะ คุณแม่ปอใส
เออ
ขอบคุณที่เมตตาหนูให้หนูได้เฮ็ดในสิ่งที่เจ้าของมัก
แม่ปอหรือครูปอ แล้วก็ขอบคุณทรงผมจากแม่ก้านมื้อนี้
ขอบคุณสำหรับผมจากแม่กั้นค่ะ
คนสวยแม่ก้านคนสวย
แล้วก็คนที่อยู่ที่โดมอ่ะ ที่อยู่สำนักงานเนี่ยใคร
มามีเอกับพี่ไอซ์ค่ะ
มามีเอคิดถึงจังเลย
คิดถึงที่สุดเลย หนูเพิ่งทักไปหามามีเอว่า
วันที่
มามีค่ะหนูคิดถึง แล้วก็ส่งสติกเกอร์ลักไป
เออ
มามีก็เลยส่งเซอร์ไพรส์รองเท้ากลับมาค่ะ
อ่า
ทำรองเท้าให้
แล้วแม่ล่ะแม่ที่อยู่ที่โดมล่ะแม่ที่อยู่ที่โดมคงดีรู้เรื่องแล้วนะ
แม่นุชขอบคุณแม่นุชค่ะคิดฮอดแม่นุชที่สุดค่ะลำเพลินด้วยลำแพนน้ำค่ะ
อ่าอ่าอ่า ไม่มีละ <laughs> โอเคคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้าเนาะ
ภูมิใจพี่น้องภูมิใจแห้งมา ได้ไต่เต้าขึ้นมาทีละขั้นละขั้นแต่ละขั้นก็ให้เป็นขั้นที่แบบมั่นคงและถาวรเนาะ แม่ติ๋มก็สิซอยพาลูกพัฒนาแม่ติ๋มกับพ่ออาทิตย์เนาะพากันซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ
พี่ออนบอกว่าอันสัญญาณบ่ดีบ่ค่ะ เน็ตว่าหันหนูไลฟ์แล้วค่ะขึ้นไลฟ์กับพี่ออนในเพจสาวน้อยลำเพลินโชว์
ขอบคุณหลายๆเด้อ
มีคนเบิ่ง40กว่าค่ะ แล้วที่นี่เน็ตมันไปแล้วก็เลยลง
ทรงผมวันนี้น่ารักมาก ขอบคุณแม่กั้นนะคะสำหรับทรงผมสวยๆเนาะ
แม่บ่ต้องไลฟ์แม่บ่ต้องลง
เราก็พัฒนาคือกันเด้เราก็ทันสมัยคือกันเด้พี่น้อง
พอแล้วเดี๋ยวจะมีสมาธิ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
พอแล้ว
แม่กรมาแล้วแม่กร
ตอบโจทย์ได้ดีมากทรงผม พ่ออาทิตย์ยังยองแล้วทรงผมสวยมานี่
แม่กรสวัสดีค่ะ
น่ารักไงพ่ออาทิตย์แบบ
เอาไม่ได้มาสองคนเลย
เอาแม่โฮมแม่โฮมสวัสดีค่ะ
เอ้ย
อวยพนะอวยพนะ
อย่ามาพี่ตันเซนเซอร์
มา ตรงนี้ไหมเนี่ยหน้าเต้นบอสเนี่ยมาเต้นบอส มาเดี๋ยวหาคอนเทนต์ให้มา หน้าเต้นบอสเลย
ค่ะเพราะว่า แบบว่าเพื่อนมีโชว์มีเสียงโชว์มันบ่ค่ะ เดี๋ยวว่างสิมาไล่ให้เบิ่งใหม่เด้อค่ะ
เจ๊โฮมมาจีบก่อน
ไปฝากเบิ่งช่องคลิปฝากเบิ่งคลิปช่องพี่ออนค่ะที่เริ่มประสมศรีลำเพลิน Official ช่องพ่ออาทิตย์ค่ะ ช่องแม่ติ๋มช่องแม่ก่อนกับแม่ปูค่ะ เข้าไปติดตาม
จำช่องเจ้าของได้บ่ล่ะลำเพิ่น Official อ่ะ
เอาถ่ายให้เอาให้น้องเอาถ่ายให้มาถ่ายให้เข้าไปเลยสัมภาษณ์มา เข้าไปเลยสองคนผสมค่าเลยผสมค่าผสมค่า
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะหาแสนใจ
น่ารักแม่ห้อมกันแม่ก่อน
เอาลงเดี๋ยวให้น้องลงก่อน อ้าวเจ๊กรเจ๊โฮมวันนี้น้องฮักแพงมีข่าวดีมากเลยรู้ไหมข่าวดีอะไร จะได้ขึ้นโชว์ลำเพลินเจริญใจจะได้นะ รอโอกาสตอนนี้สั่งตัดชุดแล้ว ด้วยดีใจกับลูกด้วย
ดีใจด้วยนะคะแล้วเจอ
ในความรู้สึกแบบว่าลำเพลินเจริญใจนี่ สำหรับที่
ได้ห้อมอยู่แตะปีพุ่น
สำหรับสมมุติว่าคนเคยอยู่ก่อนนี่ว่ายากบ่
ยากสุด
ถ้าเด็กน้อยว่าได้นี่มันเลิศบ่จะว่า
งานหินนะคะเพราะว่าใจห้อมอยู่ปีเพิ่นร้องไม่ๆเลย
อ่า
ลำเพลินเจริญใจของแม่พรมันเลยเป็นดีร้องเนาะแมน
แม่พรพิรดีใช่ใช่
จำได้ยากที่สุดเพลงนี้
ยาก
ถ้าผู้ใดร้องได้นี่
เดี๋ยวต้องหาโอกาส check sound มาให้แม่ฟังแล้วค่ะ
เอาจักหน่อยดูจักหน่อยดูลูก
แล้วพอแต่เปิดผ้ากาง เห็นแฟนนางหน้าเวที และยาสลีลา
เราเอ็นดูสายตาเราเลยเอ็นดูน้อง
มาออกลาย
สำหรับหมอลำ สำหรับเพลงอันนี้เนี่ยร้องยากนะบางคนร้องยาก
เออ
เจ๊ห้อมจำได้เพลงนี้
บางคนร้องยาก
ลำเพลินเจริญใจนี่
เอาต่อเปิดผ้ากั้งเปิดผ้ากั้งเปิดผ้ากั้ง
เปิดผ้ากังเห็นไฟแจ้งสว่างตามื้อนี้สาวน้อยสิพาลำเพลินเจริญใจ
ไฟแจ้งสว่างตา
ซ้ายขวาหน้าหลังพร้อมเตรียมพร้อมดอกหอกสังกะสีอ้อมได้พร้อมกันมา ไวๆผู้นั่งอยู่กลางผู้ยืนทางหลังเตรียมรองเท้า ผู้สาวซ้ำเล็กผู้บ่าวซ้ำน้อยเตรียมออกลีลา รับตั้งท่ายับนอนเตรียมพร้อมออกมาพร้อมกันแล้วสิว่า เอา
เอาเอาเอาไป นะ
ส่วนมาก
สุดยอดมาก
เพลงนี้มันยากจริงๆ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ